อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวตำบลทุ่งพอที่รักทุกท่านนะครับ ที่ใช้บริการกับรถขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพอนะครับ ตอนนี้ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องตำบลทุ่งพอนะครับ เนื่องจากว่าขยะในพื้นที่ตำบลทุ่งพอนะครับ ตกค้างปริมาณเยอะมากเลยนะครับ ขอพี่น้องแยกขยะก่อนทิ้งนะครับ ขยะเหล่านี้พี่น้องสามารถนำไปขายได้นะครับ ให้พี่น้องแยกขยะก่อนนะครับ ในช่วงนี้เนื่องจากว่านะครับขยะในพื้นที่ตำบลทุ่งพอตกค้างมากๆนะครับ ต้องขอมาอัพต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่ใช้รถบริการของอบตทุ่งพอนะครับอ่าในการเก็บขยะนะครับอ่าขอความร่วมมือเน้นย้ำว่าขอความร่วมมือคัดแยกขยะก่อนทิ้งนะครับ เนื่องจากว่าในพื้นที่ตำบลทุ่งพอมีขยะตกค้างเยอะมากๆเลยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้ความร่วมมือครับผม จากองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพอ